ไม่มีผมมาถึงคนแรก เขียวเขียวน้ำตาลม่วง ดำเขียวเขียวน้ำตาลม่วงดำ
พี่ไม่ได้เช็คพี่กลัวตาย
จินเจอจินล่าสุดคือแยกอะแล้วก็ไม่
โอ
เชฟครับก้ลิ่นตัวของเชฟเหม็นกลิ่นคาวเลือดของแรด
เจอ
เชฟ
โดต้ากับเอริฟิหรือเปล่า
เชฟไม่ได้ทำจริงๆครับหมอ
สงสัยไว้ก่อนก็ได้ skip
เอ้ยมาจากข้างบนเดี๋ยวก่อนนะแล้วเมื่อกี้บอกอยู่ reactor
ใส่จิน
ไม่หมายถึงว่ามาจากสามแยกปากหมาน่ะ
อะไรกันยังไงกันแน่
เจอ
หมอครับผมเพิ่งไปเรียนเพชรมาและฉันกำลังจะไปทำ
สีขาวกับสีเขียวน่าสงสัย
quest
ไม่เห็นจิน
แย่ว่ะ
ไม่เห็นจิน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 
แค่สามไม่ใช่เหรอ
โอ้โหใ
มีจิน
ส่วน
ส่ร้ายหนูมาก
วิ่งขึ้นมาจิน
ใส่ร้ายหนูมาก
จินวิ่งขึ้นมาแต่พี่ไม่ได้วิ่งลง
ไม่เห็น
วิ่งขึ้นมากับพี่แหบ
มา น้ำฟัง
หนูเอ้าพี่สีดำเห็นหนู ตรงข้างซ้าย ติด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 
แต่ถ้าตะกี้หมอเห็นจินด้านขวาล่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชัวร์มากๆเลยนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้
แต่ที่รู้บอกได้เลยว่ากลิ่นมันเหมือนจะทำการ
เดี๋ยวสคริปต์ก่อน
skip นะผม
ใส่ร้ายป้ายสีพี่จินตลอดเลย
skip ว่าผมไม่รู้ว่ะ
เตรียมสคริปต์
เอาปืนของมันมากระแทกรูตูดของพวกเราก็ได้นะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยใครเป็นใครวะ <laughs> ไอ้สัส
แหละค่ะหมอ
ไม่ใช่ สรุปอยู่จริงใช่ไหม
เดินผ่านสีขาวมาค่ะหมอแต่สีขาวบอกไม่เห็นนะหมอ
ไม่ หมายถึงรอบแรกนะหมายถึงรอบแรกอะอยู่จริงใช่ไหม
นั่นแหละอยู่จริงๆหนูเดิน
โอเคงั้นจินละ
โอ้
เพราะว่ามันไม่มีทางไปนไปได้เลยที่จินจะเดินมาเพราะว่ากูอยู่ตรงกลางกับหมอตลอด
หนูปรับคลิปให้พี่แหกตาดูได้เลย
ถ้ากูตายก็ไอหมอกับไอนายอำเภออะ
ไม่จินเชฟ
คื อจินคือเอาจริงๆแบบ ไม่งมั่วมั่วยังไงวะคือแบบ คือจินไม่ได้ฆ่าจริงๆอะ
รอบนี้ผมไม่ยืนดูละผมทำ quest ก่อนนะเฮีย ผมว่าแพ้แน่เลยว่ะจินอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะจินใส่อารมณ์สัตว์เลยอะ เพราะว่าถ้าเกิดจินเป็นจินจะไม่ใส่อารมณ์ขนาดนี้เว้ย กูตาย เออ
เห็นไหม
กูฆ่า
แล้ว
กูฆ่าคนเดียวกูฆ่าคนเดียวทุกศพ
ตกลงจินเป็นใช่ไหม
เจมฆ่าทุกศพ
หมอสรุปเจอจินจริงๆใช่ไหมขวาล่างน่ะ
จินไม่ฆ่าเลย
ใช่จินนี่แยมโรก็บอกแล้วไงว่าจินอยู่ด้านขวาล่างเอ้า
จิน จินน่ะโดนพี่เจมส์โบ้ยความผิดใส่รัว
เจมฆ่า
ไม่แต่อาจจะเป็นเซนส์ก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ แต่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วทุกคน เออ จริงก็แค่น้อยใจนิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะนิดเดียวอ่ะ ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
งอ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 ขอโทษจริงแต่พี่นับคนจริงๆตัดตรงนั้นขวาล่างมันต้องไม่มีคนน่ะ ขอโทษขอโทษ อ๋องอเล่นกันเล่นกันแนว
ไม่เอาไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็เขาไม่พูดกันน่ะ
แล้วจะร้องไห้ทำไมเป็นแค่เกม
ก็รู้ว่า
อะไรแค่เกม งอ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 
ไม่เอาไม่เล่นอ่ะ
เออไปเล่นกันเล่นกันเล่นกันเร็ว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  งองอ
<laughs> ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะแต่
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วจะปิดเสียงแล้วมาเล่นเดบายทำไมอ่ะงองอเล่นกลับไปเล่นกลับเล่นกลับเล่นเล่น
ไม
เอาจริงๆเมื่อกี้พี่ก็ไม่แน่ใจแต่คือซ้ายไอ้ขวาล่างตอนนั้นจินไม่ได้มุดหลุมไปเหรอ
่
แล้วจินเดินไปเหรอเดินไปตอนไหน
เดินผ่านทุกคนแต่ไม่มีใครเห็นหนูเลยอ่ะ
อ๋อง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 อเข้าเกม
หนูเป็นคนก็ไม่มีใครเชื่อหนูเป็นผีหนูก็ไม่ได้เล่นนะหนูไม่เล่นแล้วอ่ะ
โอ้ โอเคโอเคโอเคดีกันดีกัน
ไม่เอา
เออแล้วจะร้องไห้ทำไมมันเป็นแค่เกม มันเป็นแค่เกมเป็นแค่เกม
รู้แล้ว
มาเล่นกันเล่นกันเล่นกัน
อืม